สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนการเขียนภาษารัสเซียแล้วก็ alphabet ภาษารัสเซียกันนะคะ เริ่มเลย
ประกอบไปด้วย R B
นี่จะเป็นตัว R นะคะ R B R B V R B V G R B V G D E ยอยักษ์ E ถ้ามีจุดข้างบนเป็น U J เป็น J J เสียงสั้นๆ J อันนี้เป็น Z ซอโซ่เสียงสั่นเหมือนกัน ซอโซ่เสียงสั่นเป็น Z Z ซอโซ่เสียงสั่น ซอโซ่เสียงสั่นค่ะ Z อันนี้ E E เป็น E เลยสระ E อันนี้ ish มันคือ E เสียงสั้น ถ้าเกิดว่า E มีข้างบนเสียงสั้นให้ใช้ มันคือ ถ้าเกิดว่า E มีข้างบนแปลว่าเสียงสั้นก็จะเป็น E เป็น E แล้วก็มีหิด้วย อีหิ อันนี้พูดจริงไม่ได้ล้อเล่น E อีแล้วก็คาเอ้ยคา เป็นคอควายแบบไม่ต้องเน้นเขอะมาเป็นคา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 เป็นคาธรรมดาคาคา อันนี้ L L ลอลิงข้างหลัง L N N มอม้านะคะนอหนู M N O O ธรรมดา แป ปอปาแป แป แป อันนี้ R R มีรอเรืออยู่ข้างหลัง อย่าลืมเน้นมันคือรอเรือ ตัวนี้คือรอเรือเลย แต่ว่าเวลาตัวหนังสือที่เขาเรียกเขาจะใช้คำว่า R ส่วนนี้ S S ก็คือตัว S ออกเสียง S ธรรมดา แล้วก็แต่ตัวเต่านะคะ ไม่ใช่ทอทหารตอเต่าตอเต่า ไม่ใช่แทแต่ว่าเป็นแต่ตอเต่าเท่านั้น อันนี้คือสระ U Y เป็น U เขียนเลย U U F คือตัว F ธรรมดา F F อันนี้คา คา เป็นคอควายที่เน้นเสียงในคอ เป็นคา อันนี้จะเป็น ถ้าเป็นตัว K จะเป็นคาคาคา อันนี้เป็นคาคาคา อันนี้ C ซอโซ ซอโซ่ที่เน้นเสียงที่ปลายลิ้น เป็น เซ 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 ให้มีลมออกมาเยอะๆ เซ ส่วนนี้เป็นชา ชอช้าง แบบจิกเสียงเน้นๆ ชา ชา ส่วนนี้เป็นชา เป็นชอช้าง ชอช้างที่มีความเป็นตัว SH เยอะๆ เป็นชา ส่วนนี้จะเป็น ส่วนตัวนี้ที่มีหาง จะเป็นตัวนี้ที่เสียงซอฟต์ลงมาเบาลงมามากกว่า จะเป็นชา ชา ชา ตัวนี้เป็นชา ชา ชา ตัวนี้เป็นชา ชา ชา เป็นชา ชา ชา Твердый знак ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เสียงหนัก อันนี้อุย อุย ออึดยออุย เป็นสระนะคะ อุย ส่วนนี้เป็น мягкий знак ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เสียงเบา หนัก อันนี้เป็นเบา ส่วนนี้เป็นสระแอ แอ แอ อันนี้คือยู สระยูและสระยา สระยูและสระยา นะคะ R เป็นสระ R B V G D J U เป็นกึ่งพยัญชนะกึ่งสระ ใช้สีเหลือง J U R B V G D J U J Z I I K L M N O เป็นสระ O P R S T U เป็นสระ U F K C Ч Ш Ч Твердый знак อันนี้เป็นสัญลักษณ์หนัก อุย เป็นสระอุย และ мягкий знак เป็นสัญลักษณ์เบา แอ เป็นสระแอ แอ และ U ยา เป็นกึ่งพยัญชนะกึ่งสระ เรียบร้อยค่ะ ภาษารัสเซีย อัลฟาเบตภาษารัสเซียก็มีเพียงเท่านี้ง่ายๆ ไม่ต้องเยอะ นิดเดียวน้อยกว่าภาษาไทย หรือเปล่า หิวลองทวนอีกครั้งนะคะ A B V G D J U J Z I I K L M N O P R S T U F K C Ч Ж Ч Ш Ч Твердый знак И мягкий знак Э Ю Я สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้ ขอบคุณนะคะ